มีอีเวนต์เปิดตัวภาพยนตร์ค่าย GDH ที่ไหนนะคะ เป็นต้องได้เห็นหนุ่มคนนี้ค่ะ ท็อปแท็ป ณภัทร โชคจินดาชัย ได้โชว์ skill ด้านพิธีกรอยู่ตลอดค่ะ เจ้าตัวบอกนะคะว่าไม่ได้กินเรียบงานของสังกัดเก่า แต่ว่าเพราะความคุ้นเคยและก็สนิทกับนักแสดง และก็ผู้กำกับหนังของค่ายค่ะ จึงมีโอกาสได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ ซึ่งก็เป็นอีกบทบาทนะคะที่เจ้าตัวทำมาตลอดค่ะ ถ้าหากจำได้ดีนะคะ ช่วงที่นาดาวบางกอกเนี่ยตามหานักแสดงรุ่นใหม่ใน Hormones The Next Gen เมื่อ 9 ปีก่อน หนุ่มท็อปแท็ปเองก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายรายการของค่ายค่ะที่เจ้าตัวเป็นพิธีกร รวมถึงรายการวิทยานิพนธ์สุดโต่งของวิภา .me ทาง ThaiPBS ด้วยนะคะคือหนุ่มท็อปแท็ปเนี่ยก็เคยเป็นพิธีกรด้วย เรียกได้ว่าคนนี้มากประสบการณ์ด้านนี้จริง ๆ ค่ะ จนตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้ว จึงสามารถตัดสินใจรับงานด้วยตัวเอง และได้เห็นเจ้าตัวเลือกงานพิธีกรบ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่ามีฝันแล้วค่ะ นอกจากอยากจะเป็นหนึ่งในพิธีกรฝ่ายชายที่มีงานตลอดทุกสัปดาห์แล้ว ก็อยากจะมีรายการทอล์กโชว์เป็นของตัวเองด้วยนะคะ
จริงๆผมคงอยากมีรายการของตัวเองแหละครับเพราะเป็นพิธีกรมานานขนาดนี้แล้วก็อยากทำเกี่ยวกับเป็น late night talk show อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็น late night ที่แบบว่า เชิญคนที่มาคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้มาโปรโมทผลงานมาเล่นเกมมาแบบมาทำ monologue อะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆ ฝันอยากจะมีรายการทอล์กโชว์ยุคสมัยนี้หากไม่ได้เวลาออกอากาศทางทีวี ก็มีช่องทางโซเชียลที่สามารถทำได้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับท็อปแท็ปแล้วเนี่ยมองว่าเอาช่องทีวีเป็นหลักค่ะ เพราะว่ายุคนี้ใครๆก็ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลได้ แต่ว่าเจ้าตัวเองไม่เคยมองข้ามออนไลน์นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คนเป็นครีเอเตอร์เยอะมาก จึงคิดว่ายังไม่ใช่จังหวะค่ะ
คิดอยู่เหมือนกันฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ คอนเทนต์ของ YouTube เนี่ยมันกลายเป็นแบบมันแน่นแล้วเนาะคนก็ทำช่องเยอะมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งนี้เราอาจจะมีเวลาแบบ โฟกัสสิ่งอื่นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่า อยากที่จะมีเวลากับครอบครัวมากขึ้นเพราะว่าปีที่แล้วไม่เจอคุณแม่เลยอะไรประมาณนี้ฮะคุณพ่อก็ไม่เจอเลยแล้วคุณพ่อกับแม่ก็เริ่มอายุเยอะแล้วเขาก็จะแบบ ไลน์โทรหาเราตลอดเลยอยู่ไหนลูกอะไรประมาณนี้ก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าทำงานเท่าที่เป็นทำอีเวนต์ไปก่อนละกันเพราะว่าอีเวนต์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรา happy แล้วที่ได้ทำตรงนี้อะไร
ส่วนงานแสดงค่ะมีผู้จัดหลายเจ้ายื่นโอกาสมาให้นะคะ แต่ด้วยเวลาในการทำงานออกกองก็ต้องใช้เวลาเยอะค่ะทำให้หนุ่มท็อปแท็ปขอวางเป้าหมายปีนี้ใหม่ทั้งหมด ขอรุกหนักมาทางงานพิธีกรอีเวนต์ค่ะ เพราะเจ้าตัวมองว่าประเทศไทย มีงานบันเทิงจัดตลอดทุกวันทุกสัปดาห์อยู่แล้ว อย่างน้อยต้องมีสักอีเวนต์ละค่ะ ติดต่อมาให้เป็นพิธีกรละค่ะ